ร่วงเลยนะฮะ ร่วงแน่นอน พื้นทรุดหรืออะไรนี่ ต้องทำนี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเชียว นี่เป็นวัดจีนนะตรงนี้ เป็นศาลเจ้าจีน นู่นนะ เห็นคลองนะ เวิ้ง ตอนนี้น้ำเยอะเนาะตอนที่มาตอนนั้นน้ำน้อยเป็นหน้าร้อนนะตอนนี้ ปลายฝนต้นหนาวนะฮะน้ำก็เลยเยอะหน่อย เห็นน้ำเยอะดี ก่อนหน้านี้น้ำน้อยหน่อย เอาละ ไปเรื่อยนะตรงนี้ ถ้าใครไม่เคยมานะตามมาก่อนนะเดี๋ยวจะไปให้ดูว่าทางมันตันตรงไหนนะ ทำไมเราถึงต้องข้ามมาฝั่งนี้นะ เพราะว่า นั่นนะฮะเห็นไหมเห็นยังรั้วขาวๆทางขวามือ เริ่มตันแล้วไหมทางสุด นะ จริงๆมันจะมาตันตั้งแต่ตรงนี้แล้ว ตรงที่คนเขาปลูกบ้านอยู่เนี่ย นี่นะ เขาเริ่มเอากระถางต้นไม้มาตั้งกั้นแล้ว เห็นไหม พอไปทางขวานะฮะเห็นไหม รั้วขาวไม่มีทางแล้วนะก็คือตันแค่ตรงนี้ ถึงได้ข้ามมาฝั่งนี้นะตรงนี้ขี้เยอะจังโอ้โหโอ้โหระเบิดเหยียบ วัดแม่นาคไม่ได้อยู่เส้นนี้นะฮะไปอีกเส้นหนึ่งเนาะ วัดแม่นาคพระโขนงนะว่าชื่อวัดอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้เนาะ แต่ว่ามีย่านาคอยู่ เนี่ยตันตรงนี้ มาทีไรผมก็จะบอกทุกทีว่ามันตันตรงนี้เห็นไหม นี่ นี่นะ ตันละสุดทางนะมาแค่ตรงนี้ งั้นเราถึงต้องยกข้ามมานะ เหตุผล แล้วเดี๋ยวนี้ก็เราก็จะจบแล้วจะตันแล้วเราก็ต้องออกเส้น ดมสุขเส้นอ่อนนุชอย่างเงี้ย นะฮะ ออกไปวิ่งข้างนอกอีกนิดเดียวที่บอกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะต้องวิ่งแต่ไม่ก็ไม่ใช่ถนนใหญ่มากนะฮะไม่ใช่สุขุมวิทนะเป็นถนนอ่อนนุชเนาะ เป็นซอยซอยอ่อนนุชเท่าไหร่ไม่รู้สิบสอง สาม หกเลขไหนไม่รู้แหละ นะฮะ แล้วก็ตรงไหนที่รถวิ่งเยอะเราขึ้นฟุตบาทเอาเนาะฟุตบาทก็ทำ curve ดีนะฮะ curve ขึ้น curve ลง curve ขึ้น curve ลง เนาะ ก็ไปโผล่สุขุมวิทซอยเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละจำไม่ได้ แต่ว่าที่แน่ๆคือ พอเข้าสุขุมวิทปุ๊บแล้วเลี้ยวซ้ายนะขึ้นฟุตบาทไป แค่ซอยหนึ่งนะซอยเดียวก็เจอขนส่งนะฮะขนส่งขนส่งพื้นที่เท่าไหร่สี่หรือเท่าไหร่สอง ก็จำไม่ได้อีกนะฮะแต่แน่ๆน่าจะขนส่งพระโขนงอะไรประมาณนี้ เนาะ ก็ เลื่อนล้อต่อภาษี ขี่จักรยานมาต่อภาษีรถยนต์ <laughs> บ้าไปแล้ว <laughs> ฮะ สายสะใจโอ้แถวนี้แถวนี้โอ้ยโอ้ยแถวนี้ โอ้เนี่ยวัดเนี่ยวัดสุดท้ายนะที่ไปไม่ได้ละ ไปไม่ได้ก็จอดนะฮะ ใครดูแบบไม่ข้ามมั้งแบบนะก็จะเห็นเส้นทางนะฮะ ที่ผมก็เลียวๆเลยนะไม่รู้จะตัดตรงไหนออกนะ ประมาณว่าพยายามจะไม่พูด นินทาใคร ไม่พูดให้ร้ายใคร และก็ ไม่พูดด่าใครนะฮะ <laughs> เพื่อความปลอดภัยนะ ที่แน่ๆคือขี้เกียจไปตัดไปนั่งฟังนะฮะ ว่า พูดอะไรผิดถูกหรือเปล่านะฮะ จะได้ให้ดูบรรยากาศเรียวๆไปเลยนะฮะ ไม่ต้อง มาคอยกังวลว่าเราจะพูดด่าใครในคลิปหรือเปล่า นะฮะ เพราะว่า มานั่งฟังนั่งตัดต่อ อายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วไม่ใช่เด็กๆนะอายุยี่สิบสายตายังดีเนาะ เราสายตา อย่างนี้แหละมานั่งเพ่งก็ไม่ไหวนะฮะ ว่าในชีวิตนี้ อยู่กับคอมมาสามสิบปีนะฮะ วันๆอยู่กับคอมหน้าคอมอย่างเดียวเนาะ อ่ะจบตรงนี้นะฮะคลิปนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปขนส่งเดี๋ยวดูก่อนชื่อวัดเอาชื่อวัดหน่อยนะ วัดทองในเอออ่ะ ก็จะจำได้ตอนที่เห็นนี่แหละนะฮะอ่านชื่อ แล้วก็ไม่รู้ทางนู้นเข้ามาจากไหนกันเนาะ มีสะพานมาแต่ไม่รู้ต่อมาจากไหนเนาะ เนี่ย ที่เห็นมีสะพานมาแล้วก็ไปไหนก็ไม่รู้นะเพราะตรงนี้มันไม่มีสะพานข้ามไป ถ้ามันมีสะพานข้ามไปผมก็อยากไปปั่นนะแต่ว่าผมก็ยังไม่เคยไปปั่นเพราะว่าผมก็ไม่รู้มันมาจากไหนนะผมออกทางนี้ เนาะเชื่อมถนนไหนมาก็ไม่รู้แล้วจะไปสู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะฮะ นี่นะวัดทองในนะวัดทองใน เนาะมันเอาสุดแค่นี้ ผมว่ายุคนี้ยุคสมัยนี้นะ พิมพ์เข้ามาใน Google นะพิมพ์คำว่าวัดทองใน พระโขนงหรือวัดทองในสุขุมวิทก็คงจะขึ้นแล้วล่ะเนาะ location ขึ้นหมดแล้วล่ะโทรส่งโทรศัพท์เนาะสมัยนี้ นะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกต่อตรงนี้ผมต้องออกถนนนิดนึงเป็นซอยเล็กๆอ่อนนุชแล้วก็ไปถนน ไปออกสุขุมวิทนะฮะ แล้วก็ ประมาณนั้นแหละนะไปทำขนส่งนะฮะอาจจะไปถ่ายอีกนิดนึงตอนที่ผมเลื่อนล้อต่อภาษีนะไม่รู้คิวจะเยอะเปล่านะ ทีคิวเยอะผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะจักรยานเราไม่เหมือนรถยนต์เขาต่อคิวต่อคิวแต่เราเป็นจักรยานเงี้ยเราต้องเข็นจักรยานเข้าไปต่อคิวด้วยนะฮะก็คือหนึ่งคิวหนึ่งสิทธิ์มีค่าเท่ากันเนาะรถยนต์รถจักรยาน ถ้ามันไม่เยอะผมจะต่อนะ แต่ถ้ามันเยอะผมคงจะขึ้นไปบนตึกนะฮะไปจับบัตรคิวเอา แล้วล็อกจักรยานไว้สบายๆนะฮะ โอเคครับสวัสดีครับ